โอเค
ค่ะ
อืม
พี่การค่ะคือระบายความแค้นเหรอคะหรือว่าไงเสี่ยโป้อะค่ะ
ระบายความแค้น อืมไม่ได้ระบายความแค้นอย่างเดียวมันคือมันไม่ได้แค้นอะไรมากแล้วนะเพราะว่า แต่ว่ามันคือต้องการว่าอยากจะรู้ว่าทำจริงหรือเป็นละครลิงหรืออะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นไม่มีอะไร
แต่พี่เล่าว่าพี่ไปเจอเหตุการณ์จริงมาเหรอคะเคยไปบ้านเช่าหลังนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสลัมนั่นเหรอ บ้านหลังนั้นใช่ไหม มันไม่ใช่บ้านนะโสโครกขนาดนั้นก็เห็นอยู่ในไลฟ์สดน่ะ ไปทีนึงไปทวงทองมันขโมยไป
อ๋อ
อืม
ค่ะแล้วเรื่องคดีพี่กับเสี่ยโป้นี่จบยังคะ
ยังอยู่ อุทธรณ์ตัดสินวันที่ ถ้าจำไม่ผิด20 เมษายน
พี่การหลายคนสงสัยว่าพี่ไปเกลียดหรือโกรธอะไรเขาทำไมถึงจะต้องมาแบบว่า
อะไรที่พี่ถึงได้
ย้อนกลับไปเราเกลียดเราโกรธเขาเอาเงินเราไปขนาดไหนหรือว่าเขาทำอะไร
อะไรเขาขนาดนั้น
ไอ้เงินไม่ได้หวังหรอกแต่อยากให้มันได้รับกรรมให้คือว่าการรู้อ่ะพูดไปเลยได้ไม่ได้ไม่รู้อะกระบวนการการจับโจรแบบเนี้ย
เจ็บทำ
ใช่ป่ะ ก็คือ ก็รวบไว้ก่อน หาพยานหลักฐานให้แน่นส่งยื่นฟ้องได้เมื่อไหร่ยึดทรัพย์ได้เมื่อไหร่ ค่อยยอมให้ประกันตัวได้ ตอนนี้ยังต้องคัดค้านอยู่
อืม
ก็เป็น step ยังไงก็ต้องได้ประกันตัวแต่ว่าขอให้มันอยู่นานๆกว่านี้หน่อยได้ป่ะ
อืม
อืม
พี่มีคนมาบอกเล่าพี่หรือประสบการณ์จริงพี่เลยกล้าพูดว่าเออมันมีแบบอย่างนี้อะไรเงี้ย
พี่คิดเอง
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่เป็นลูกตำรวจอืม
อ๋อพี่เป็นลูกตำรวจก็เลย
ใช่อืม
เหมือนพี่จะบอกว่าพี่เห็นรู้เส้นเห็นภาพหมดเลยว่าเขาเป็นยังไง
เห็นหมดรู้ทุกอย่างการถึงบอกว่าอยากรู้อะไร ที่เป็นความจริงอ่ะ มาบอกเนี่ยการไม่เคยพูดโกหกยศสาบาน ที่พูดไปโพสต์ไปอ่ะเรื่องจริงหมด อืม
ค่ะพี่ไม่กลัวโดนแบบเขาฟ้องร้องฟ้องอะไรเงี้ย
ฟ้องก็ฟ้องไปดีก็สู้กันไปเพราะว่าจะมาให้การแบบว่า อื้อหือกลัวโดนจับแล้วก็แบบ แล้วเดี๋ยวมันก็มีเรื่องเงียบไปทำต่ออีกเหมือนเดิมแบบคือการแบบว่าไหนๆแม่งเข้าคุกไปละกูต้องเอาให้มันอยู่นานอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบไม่ใช่จับง่ายนะอืม
แต่ล่าสุดเห็นบอกว่าได้ประกันตัวออกมาแล้วค่ะเสี่ยโป้
เหรอ
อืม
เห็นไหมไอ้ <laughs> เกือบ <laughs> แล้วยังไงประกันยังไงพี่ไม่ได้ตามข่าวเพราะพี่มัวแต่เจ็บอยู่
พี่สันสนะแกประกันตัวออกมาอะไรเงี้ยค่ะ
ทำไมยอมให้ประกัน
ก็
นั่นไงเห็นไหมตำรวจ
ค่ะ
ประกันเท่าไหร่เสียไปเท่าไหร่
ไม่แน่ใจข้อมูลรายละเอียดเลยค่ะพี่
จริงเปล่าขอดูหน่อย
อ่ะ
ใช่เปล่าเขาก็ไม่บอกพี่ทำไมไม่ไลน์บอก
เอาเหรอ
<laughs> ไม่
ทำไมทำไม
อย่างในส่วนกรณีของพี่การกับเสี่ยโป้เองคือณวันนี้คือยังมีอะไรติดค้างกันอยู่ไหมครับหรือว่าเอาโหสิกรรมกันไปแล้ว
ไม่อโหสิ
ไม่กรวดน้ำให้ด้วยหรือว่า
ไม่อะไรทั้งนั้น มันต้องรับโทษที่ไม่ใช่ทำกับพี่คนเดียวกับทุกคนกับประชาชนกับเยาวชนกับอะไรเงี้ย
อืม
ว่า
ตอนนี้เขาติดอะไรของพี่การบ้างครับอย่างเรื่องทองที่ไม่เอามาให้หรือว่ายังไงบ้างครับ
มันเป็นคดีอยู่ที่สอนอไอ้คดีกับมันน่ะเยอะ
อ่า
อยู่ที่สอนอ ก็ช้า slow motion ไปหมดคือทั้งคดีปืนทั้งคดีที่ไลฟ์ที่มันไลฟ์สด
อืม
ตำรวจไปจับที่บ้านพี่ก็ยังไม่ไปถึงไหนเลย
อืม
น่ะ นาฬิกาปลอมก็เอามาจำอะไรของมันก็ไม่รู้ก็
อืม
เดี๋ยวลืมเอาเนี่ยใบแจ้งความไปอะไรมาให้ดู
อืม ถ้าพูดถึงมูลค่าเราหมดไปกับคนคนนี้เท่าไหร่อะครับผม
ไม่รู้อะหลายสิบล้าน
โอ้
โห
ตอนนั้นทำไมเราถึงอยู่ดีๆให้เขาไปขนาดนั้น
ก็เป็นคนที่ไม่เคยคิดว่า คนจะมาทำอะไรเราเพราะว่าเราไม่เคยคิดทำอะไรใคร เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่เคยคิดทำร้ายใคร
อะไรนะ เออเมื่อกี้เห็นไลน์แล้วพี่เห็น
ก็ไม่มีใครหรอกจะมาทำร้ายเราคือเป็นคนที่แบบ
ไลน์ เออเออ
เนี้ยเป็นคนที่แบบซื่อๆเบ้อๆแบบเนี้ยแล้วก็คือตอนนั้นเราก็ อยู่กับพี่เสกอยู่กับพ่อกับแม่เราก็ไม่เคยเจอคนเหี้ยไงเข้าใจปะ
อืม
อ่า
อะไรอย่างงี้ก็ไม่เลยไม่รู้ไงว่าสังคมจริงเป็นไงแต่ดีนะที่พี่เลิกกับพี่เสกเนี่ยเพราะพี่ได้เห็นความจริงของโลกไง เพราะตอนนั้นมันเหมือนกับไม่ใช่ไม่มันคือไม่เคยเห็นแบบพวกเนี้ยไม่รู้ว่าคนเหี้ยแบบนี้มีมันมีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือคนมองไปว่าแบบครั้งหนึ่งพี่กับพี่โป้เคยแบบสนิทกันแล้วก็แบบว่าอ่ะถ้าพูด
อยู่ๆมาแตกคอกัน
อ่ะมองไปในเชิงโทษนะครับชู้สาวหวานชื่นนะช่วงนั้นนะอย่างเงี้ย
กิ๊กกันเนี่ยแหละพี่แล้วแบบ แล้วตอนนี้
ไม่ได้หวานชื่นเลย การไปตามจิกเอาเงินของกันให้ได้เข้าใจปะ
อ๋อที่โพสต์ตอนนั้นช่วงนั้นคือเพื่อจะทวงเงิน
ก็คือการพยายามใช้ทุก จิตวิทยาอะไรของการสารพัดไงที่จะ แม่งไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรแบบพยายามทุกอย่างทั้งอ้อนวอนทั้งแบบอะไร ไม่สำเร็จก็พยายามทำไม่ ไม่ตอบโต้ไม่อะไรเงี้ย ให้แบบให้คนดูว่าไม่ดีก็ได้ไม่ดีช่างหัวมันอะไร
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยกูอยากได้แค่เงิน
อืม
ใครจะว่าไงอะไรก็ว่าไปเถอะกูไม่สนหรอกแต่กูจะเอาเงินอะไรเงี้ย
อืม แล้วพี่กายคิดว่าชาตินี้10 ล้านกว่าจะได้คืนไหมครับ
10 ล้านกว่าบ้าเลยตั้งหลายสิบล้าน
เท่าไหร่คะประมาณ
ประมาณ40
พี่กายคิดว่าเราจะได้คืนไหมครับชาติเนี้ย
ไม่ได้
ตอนนั้นที่เขายืมไปเขาบอกเหตุผลว่าอะไร
มันมีสัญญาอะไรหมดเลยและขอบอกนะ วันที่ตัดสินยกฟ้องการอะ เพิ่งรู้ว่ามันไป ออกสื่อว่า ปลอมแปลงเอกสารใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
คำพิพากษาไม่ได้บอกว่าการปลอมแปลงเอกสารลายเซ็นมันชัดเจน คำพิพากษาออกมาว่าเป็น เงินพนัน ซึ่ง การแม่งอะไรวะซวยเลยการเล่นพนันไม่เป็นเลยเกลียดด้วยไม่ชอบด้วยเสียเวลา
กลัวไหมคะว่าเขาจะดึงเราไปเกี่ยวโยงเพราะว่าเรามีเรื่องเงินไปเกี่ยวข้องกับเขา
เกี่ยว
กับเว็บพนันบอล
โยงเรื่องอะไรอีกอ่ะ
พนันออนไลน์
พนันออนไลน์
ใช่เพราะมัน
ครับผม
โอ้ยไปตำรวจไปสืบเลยไม่เกี่ยวกับแม่งเลยไม่การเล่นไม่เป็นการเห็นมันแบบตกอับไม่เหลืออะไรการไม่รู้จักเลยนะเสี่ยโป้คือใคร
เกี่ยวกับ
อยู่ดีๆแม่งไอเวน ไม่อยากจะพูดแม่งมาบอกว่าเอ้ยไอ้นี่คนตามเยอะเดี๋ยวให้มันแชร์อะไรให้เนี่ย แล้วไงอ่ะก็เลยไปคุยนิดนึงก็เลยกลายเป็นซวย
อ๋อ
40 ล้านเขายืมพี่การไปทำอะไรเขาบอกปะคะพี่
ไม่รู้แม่งมันโกหกทุกอย่างทุกอะไรโกหกหมดทุกเรื่อง
เป็นก้อนเดียวหรือว่า
ตอนนั้นนะคะว่าเอาไปทำอะไร
มันก็บอกไปมามั่วซั่วน่ะคือเข้าใจป่ะว่าพอพี่อ่ะมันยืมไปเท่านี้ แล้วมันก็เหมือนกับว่ามันว่ามันจะเอาไปลงทุนอะไรของมันแล้วก็ เอาเท่านี้บาทจำไม่ได้แล้วมัน5 ปีแล้วเนาะเอ้ย3-4 ปี เท่านี้บาทเท่านั้นเท่านี้ล้านเท่านั้นแล้วก็จะให้ดอกเบี้ยวันละกี่แสนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
การยังไลน์คุยกับน้องเสือเลยบอกว่าเสือแม่มีงานทำอันใหม่เนี่ยอันนี้อะไรเงี้ยเสือบอกเฮ้ยเขาหลอกหรือเปล่าเงี้ยว่าไม่หลอกอะไรเงี้ยแต่การโกหกเสือว่าประมาณเอาโกหกว่าแบบหุ้นอะไรเงี้ย
ออกมาหลอกเราว่าเอาเงินไปลงทุนอะไรเงี้ยค่ะพี่
ก็คือไม่ได้บอกว่าเป็นธุรกิจสีเทาหรืออะไรยังไง
อืม มันไม่การไม่รู้ว่า กระบวนการอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นทำอะไรไปใส่ยังไงอ่ะไม่รู้
คือเราก็ไม่ได้เช็คก่อนว่า
เราไม่ได้โดนของใช่ไหมครับ
ฮะ
ช่วงนั้นเราไม่ได้โดนของนะครับ
จะบ้าเหรอก็ไม่มีใครมาทำของใส่ง่าย
คือเราไม่ได้เช็คก่อนเหรอคะว่าแบบด้วยเงินที่มันจำนวนเยอะมาก
ก็ไม่ การคนไม่เช็คอะไรใครไม่ระวังตัวแล้วก็ไม่รอบคอบแล้วก็เป็นคนประมาท อ่ะอันนี้มันบุคลิกตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าคิดว่าไม่มีใครทำอะไรกูได้หรอกเพราะว่ากูไม่ทำอะไรใครใครไม่ต้องมาทำอะไรเรามันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยคือเราไม่รู้ว่ามันมีคนที่ หวังประโยชน์ขนาดนั้นหรออะไรเงี้ยมันกับคนที่ดีด้วยมันไม่น่ามีหรอกอะไรอย่างเงี้ยไงแล้วก็คือแบบถ้าจะทำไม่ดีกับเราก็มันก็ไม่น่าจะหนักขนาดนี้อะไรเงี้ย
ณตอนนั้นเรียกว่าไว้ใจมากเกินไปใช่ไหมคะณตอนนั้น
ไม่ใช่ไว้ใจมากเลย คือไว้ใจทุกคนเลยทั้งหมดอยู่แล้วลูกน้องเพื่อนเลยอยากได้อะไรก็เอาไปเถอะอะไรเงี้ย จริงเพราะว่าพี่ไม่คิดว่าแต่ว่าพี่ก็โดนด่าตลอดเพราะว่าพี่เกิดวันอาทิตย์เขาบอกว่าดวงแบบทำอะไรให้ใครเขาก็ด่าไม่
มันไม่เกี่ยวว่าพี่
จริงเกิดวันอาทิตย์ทำคุณคนไม่ขึ้นให้ทำช่วยใครสารพัดไปดูดิดวงพี่เดี๋ยวโพสให้ดู
อืม
<laughs> ช่วยใครสารพัด ก็จะได้รับแบบไม่ดีสิ่งไม่ดีจากคนที่เราช่วยแต่ว่าดันจะกลายเป็นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ๆอย่างคดีที่เขาเพิ่งโดน
อย่างวัน
คือเรามั่นใจว่าเป็นของเขา
ของอะไรนะคะ
ของเขาเขาพัวพันแน่นอนที่เขาโดนจับ
เป็นเว็บของเขา
โอ้ยมันก็โดนไปหลายที่แล้วนะคะ
อ๋อ
แล้วขอถามหน่อยตอนที่ปอทจับอะแล้วประกันตัวไปแล้วเป็นยังไงต่อไป
ครั้งที่แล้วเหรอคะหรือว่าครั้งนี้หรือล่าสุด
ครั้ง ไม่ใช่ครั้งละครั้งก่อนนู้นประมาณ2 ปีอะ
ก็ออกมาได้ไงเขาโดน
มาออกมาแล้วประกันตัวออกมาแล้วไงแล้วผลมันเป็นยังไงครับเนี่ย
ค่ะ ไม่ได้ตามเลยที่มันหลายคดีมากเลยอ่ะ
คือ ไม่ใช่อยากรู้คดีเนี้ย ที่เขาจับแล้วก็ใหญ่โตอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวตามให้นะพี่
อ่ะแต่ล่าสุด
การว่าจะไลน์ถามแบบว่าให้แจ๊กกะลีนถามข่าวอาชญากรรมให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงเนี่ย
อ่ะวันนี้เขายื่นหลักประกัน
พี่การพี่การแล้ว
ฮะ
1.3 ล้านค่ะ
ฮะ
วันนี้เขายื่นหลักประกันไป1.3 ล้าน
ใช่หลับ
พี่การตอนที่เรารู้จักกับเขาตอนที่เรายังไม่ทะเลาะกันเขามีชวนเราไปเล่นพนันออนไลน์บ้างไหมครับผม
หรือลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
ลงทุนไงมันเอาไปลงทุนให้ไงแกก็อยู่บ้านรอมันก็โอนเงินมาให้ตอนแรกๆโอ้ยมีความสุขกูได้เงินวันละตั้งหลายแสน
อืม อืม อ่ะสมมุติว่าเราลงทุนไป40 ล้านเราได้เงินกลับคืนมาทั้งหมดเท่าไหร่ที่รวม
การจำไม่ได้ละแต่ว่าเนี่ยรวมไปแล้วขาดทุน40 ล้านเนี่ย
ๆอืม ลูกลูกขอโทษนะครับลูกผัวว่ายังไงบ้างครับผม
ไม่ว่าไงไม่ว่าไม่มีใครว่า
อืม
เพราะว่าแม่เตือนแล้วครั้งเดียวบอกเราก็แบบมองโลกสวยแบบลาเวนเดอร์เห็นปากหมาอย่างเงี้ยแม่งแบบทำไมโง่ขนาดนี้แล้วก็แบบคิดว่าแบบ โลกจะมีแต่ดอกลาเวนเดอร์สวยงามไม่มีใครชั่ว แม่เตือนกันว่าแม่มันไม่ได้เป็นแบบที่คนพูดนะมันเป็นคนดีเพราะมันพูดคำนี้ประจำว่า ผมไม่ทำคนที่ อะไรวะคนผมไม่ทำคนดีผมไม่ทำคนที่เงินที่สะอาด พี่ก็คิดว่า อ๋อมันไม่ทำเงินมันไม่ทำแบบทรยศเงินเราหรอกอะไรเงี้ย ที่ไหนได้แม่ง เชื่อใครไม่ได้ตั้งแต่บัดนั้นไม่มีใครได้เงินจากพี่เลย
เลิศ แล้วก็คดีพี่วันไหนนะที่พี่จะต้องไปสู้กับเสี่ยโป้อะค่ะ
อ้อยฟังคำพิพากษา
อืม
อุทธรณ์20 เมษาหรือ25ไม่รู้จำไม่ได้
อ่ะ
ไปกี่โมงคะพี่
จำไม่ได้ไม่ได้ดู
20เนาะเบื้องต้นหนูว่า20นะพี่มด
อันนี้พี่มีการอุทธรณ์ต่อ เออใช่ไหม
ถ้ายกฟ้องอีกไม่รู้จะว่าไงนี่อยากจะรู้นะ แม่งโดนขนาดเนี้ย โอ้โห จับอะไรหลักฐานแบบสมุดบัญชีอะไรเต็มไปหมด ประกันไปแค่ล้านกว่าบาทแล้วประกันได้ยังไง พระสันทนะเนี่ย มันก็โดนไล่ออกเพราะว่าเรื่องมาคัดค้านการจับกุมบ่อนการปิดบ่อนเนี่ย แม่งอะไรเนี่ยมันทำไมต้องคนต้องไปกลัวมันทำไมต้องให้กลางขนาดนั้น ฮะ
ค่ะเดี๋ยวถามให้
บอกแม่งมาเลยอ่ะ
อ่ะอันนี้พี่ลามไปถึงพี่สันทนาแล้วเหรอ
เนี่ยก็จะพูดถึงมันมาประกันได้ยังไงไอ้เวรนี่มันเป็นโจทย์กันถ้าสันทนะไม่อยากมาเสือกมึงจ่ายนี่มาแทนมันดิ
เอาแล้ว รู้ อ่ะ
คืนมาแล้วกูจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมัน
เอาแล้วพี่รู้จักสันทนา
ก็รู้จักในข่าวไง
เอาเหรอแล้วพี่
ฝากบอกไง
โกรธเขาจังว่ะ
ก็มันประกันตัวได้ก็แค่รีบบอกมันประกันตัวไม่ใช่
ก็ใช่ก็เขาประกัน
ก็มาบอกทำไมล่ะ
เอาก็พี่โกรธเขาก็อ่ะหนูรู้ว่าพี่มีคดีหนึ่งคดียังไม่มี
คดีไหนอ่ะเดี๋ยวมันอาจจะฟ้องพี่แต่พี่ก็ไม่สนหรอกคนแบบนั้นอ่ะ
เอาพี่ไม่หยุด
แล้วพี่การกลัวไหมเขาเป็นแบบเหมือนผู้มีอำนาจเหมือนกันเรา
การไม่รู้ว่ามันเป็นใครแต่ก็รู้ว่าเป็นคนไม่ดี
กลัวไหมแบบเผื่อแบบเขาจะแบบ
ทำร้ายเรา
ทำร้ายพี่การอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
การจะบอกให้นะ ถ้าการจัดการมันได้นะคะ การตายก็ไม่เสียใจ
พี่การ
ตายตาหลับสบายใจด้วย
ก็เขาจะไปบ้านนันทวัน
คนไหนคะนี่คือคนไหนหมายถึงคนไหน
ทั้งสองตัว
พี่การอยู่ดีๆไปอะไรเขาล่ะพี่
เอ้าการพูดเรื่องจริงทำไมอ่ะมากลางแม่ยืนชี้หน้าด่าตำรวจคนนั้นคนนี้ตัวเองแม่งโดนไล่ออกมีเกียรติยศศักดิ์ศรีที่ไหน ไปด่าตำรวจยศใหญ่ๆโถรวยขนาดไหนกัน ไอ้เงินสีสกปรกอ่ะ
อ่ะ ถ้าจัดการได้ก็จะนอนตายตาหลับ
ใช่
เออ
โหพี่จริงเหรอเนี่ย
บอกเลยนะแม่งรวยจริงเอาเงินมาใช้หนี้ดิแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ทางใครทางมันเดี๋ยวลดให้เหลือ30เอาป่ะ
อืม
อ่ะรวยจริง
ถ้ามึงรวยจริงอ่ะ
เออเห็นที่เขาแบบเผย
ไหนว่ารวยไง
เออ
แม่งไอ้ยึดทรัพย์ออกมายังไม่ได้ใช้หนี้กูยังไม่ครบเลย
อ่ะ
กู
อืม
รวยจริงเอาเงินใช้หนี้
มาบวกดูแล้วเนี่ย
เหลือเท่าไหร่นะคะตอนนี้
เดี๋ยวลด
ไม่รู้
เบ็ดเสร็จ
ให้
ไม่ไปที่มันที่ไทยรัฐเขาลงมาว่าโดนยึดอะไรมั่งอ่ะ แม่งดูแล้ว10 กว่าล้านเองยังไม่แม่งทำยังไงวะเงินมีแค่10 กว่าล้านยังไม่พอใช้หนี้พี่เลยกระจอกขนาด
เดี๋ยวลดให้ ล้าน
อื
เออเลิศงงไปหมดแล้ว
ม มีอะไรจะฝากถึงเขาไหมครับเขาออกมาแล้วเขาอาจจะดูไลฟ์สดอยู่หรือว่าดูข่าว
ใช่
บอกมันเอาเงินคืนกูมาไม่งั้นมึงตายนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวคราวนี้กูไม่ปล่อยอ่ะคราวนี้
เอาเงินคืนกูมาไม่งั้นมึงตายไอ้เหี้ย
ไม่เฮียได้ด้วยเหรอ
อ้าว
จะยกให้30 ล้าน
มันไม่ได้คำหยาบนะ มันเป็นคำธรรมดานะชาวบ้าน
อ่ะ
เออ
เขาก็พูดกัน
เออ
กสทชไม่ให้หนูผ่านพี่
ใช่เอาเงินคืน
อ๋ออันนี้ไม่อันนั้นเขาไม่ได้เป็นโจทย์พี่พี่ไม่ว่าเขาแล้วแต่เขา
อ่ะ
แต่ใครมาเป็นโจทย์พี่พี่มันก็ไม่ยอม
โอเคอ่ะอีกคำถามอีกคำถามหนึ่ง
เอาเดี๋ยวเอา เอา
แล้วขอถามนะ
อ่ะ
แม่งทำผิดแม่งกี่คดีแม่งตืดแม่งก็ยังกลับไปทำพนันออนไลน์เห็นในโทรศัพท์อ่ะมันเด้งมากระพริบกระพริบเป็นรูปไอ้เหี้ยเนี่ย อ่ะแล้วที่จับไปอ่ะคือเสียเปล่าอ่ะ
อ๋อ
ที่จับไปทำไมอ่ะไปแสดงละครลิงแล้วเพื่อเอาเงินยึดทรัพย์ของมันมาแล้วก็ปล่อยให้มันไปหาพอรู้ว่ามันมีเงินก็ไปยึดอีกแล้วก็ปล่อยมันไปหาทำไม
อืม
อ่ะการบอกแล้วที่การโพสต์ไปว่ามั่งละครลิงหรือเปล่าหลอกแดกหลอกเสี่ยวกูอีก มันก็หลอกจริงใช่ไหมมันประกันได้อะ
ค่ะ
แล้วเมื่อวานเสือบอกคัดค้านไม่ให้ประกัน ตำรวจอะก็อยากมาเมื่อกี้ดูข่าวก่อนที่จะมา เขาบอกว่าอะไรวะ คัดค้านการประกันตัวแล้วก็แบบอะไรต่างหนาสาหัสน่ะผบน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแบบแปลว่าแบบ ร่วมมือกันแบบไม่ได้จริงเลยดิ ใช่ไหม <laughs> ใช่เลยว่ามาหาเรื่องกู
พี่ถ้าหนูบอกว่าหนูรู้ด้วยหนูก็ร่วมโดนร่วมนะพี่ไม่กลัวผบตรเขาโกรธพี่แบบพี่ไปว่าเขาเป็นละครลิงอ่ะ
ถามผบตร
อ่ะ
เสกเล่นบล็อกเด้ง ก่อนแม่กลับ สองตา เฮ้ยเสกยิ้มมีความสุขน่ารักดีเพราะว่าเขาไม่ค่อยยิ้มดูมีความสุขขนาดนี้นั่งอีกโต๊ะนึงอ่ะแอบถ่ายแก๊กโพสปุ๊บ แล้วก็นั่งกินต่ออ้าว เอารถตำรวจมารับกูถึงบ้านอีกวันหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เรา VIP หรือเปล่า
แม่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ส่งรถมารับถึงบ้าน
พี่เรา
อ่ะขอถามเถอะเล่นป๊อกเด้งสองตาส่งรถมารับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไอ้เหี้ยนี่ฟือถางเบ้าคดีเหี้ยอะไรไม่รู้สารพัด แม่งประกันตัวได้แค่ล้านกว่าบาทแล้วเงิน40 ล้านกูล่ะ
อืม
เออ
แล้วไงอีกอะ
อยากเห็นจุดจบของคนคนนี้เป็นยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากเห็นยังไง
เดี๋ยวมันก็จบ เนี่ยใกล้ละ มันน่ะ คิดว่ามันฉลาดกันเหรอไอ้สันทนากับไอ้โป้อะ ขอบอกนะเหนือฟ้ายังมีฟ้ามึงไม่รู้หรอกว่าเขาหลอกพวกมึงใช้อ่ะทำไมกูจะไม่รู้ไอ้ เครือข่ายไอ้มาเฟีย ลึกๆของมึงกูรู้หมดอย่าให้กูแฉนะแม่
นาตาชาโรมานอฟมาแหละ
อ่ะพี่การน้องเขามีอีกหนึ่งคำถาม
เอาเรื่องราวดีๆบ้างเป็นไงบ้างคะพี่ชีวิตหลังแต่ง
ไม่ จะเอาเรื่องนี้ก่อน
เอาเรื่องนี้กัน
อ่ะพี่จบยังอ่ะจบยังอ่ะ
อ่ะจบยังพี่อยากพูดอะไรก่อนนะพี่อยาก
ก็คือว่า เดี๋ยวนะ
หรืออยากจะบอกใครหรืออยากจะฝากบอกเจ้าหน้าที่ให้ติดตามคดีที่
ว่ามีเด็ก
ใช่
อ่ะ
ที่คือจุดประสงค์คือทำอยากจะถามว่าไหน พูดอยู่หยกหยกเมื่อกี้ว่าไม่ให้ประกันตัวคัดค้านกันประกันตัวแล้วทำไมเงินล้านกว่าบาทเนี่ย แล้วเนี่ยผู้เสียหายจะขอคัดค้านได้ปะร้องเรียนได้ปะ
อืม
ที่ถูกหลอกต้มตุ๋นที่อะไรเนี่ย
อืม
อ่ะแล้วไหนตำรวจที่ไหนแม่งมาช่วยมั่งกูเล่นป๊อกเด้งหัวกูแบบเล่นเล่นเล่น200 บาท ถ่ายรูปมันมีความสุขโพสแฮปแค่นั้นไม่คิดอะไรแม่งส่งรถมารับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อะไรวะ
พี่แต่มันผิด
เดี๋ยวนี้คือเล่นป๊อกเด้ง200 บาทสองตา และ ไอ้เฮียนั่งทำอะไรอะ
แต่
ทำไมอย่างนี้
มันผิดกฎหมายนะพี่เล่นป๊อกเด้งอ่ะ
อ้าวไม่ได้เล่นอะไรมั้งนั้นเล่นเอาเงินเพื่อที่จะไปซื้อของกินอะ
อ๋อคำถามเรื่องคำถามเป็นกิจกรรม
ก็พี่
ภายในครอบครัว
คลายเครียด
สองตาก่อนแม่กลับด้วยเพราะตอนแรกแม่เล่นดัมมี่ อ้าวก็จริงอ่ะ
พี่นี่แหละจะโดนพวกหนูก็โดนรวบด้วยนะพี่นะ อ่าพี่การ
อ่ะพี่การสุดท้ายแล้วอัปเดตนิดนึงชีวิตหลังแต่งงานเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีอยู่ดีมีความสุขแล้วก็ดูแลกันดีค่ะ
วันนี้ได้มาเห็นพี่เสกพี่เสกดูสดใสเหมือนที่เราเล่าไว้เลย
เอ้าแน่นอนแหละ
โอ้โห
<laughs>
เรามีอะไรมัดใจเขาถึงเขาจะสดใสซาบซ่าขนาดนี้
ความดีที่แท้จริงอะ
โอ้
อ่ะหรือไม่จริงถ้าไม่ใช่ความดีเขาจะกลับมาทำไม
อื
อ๋อ
ม
เขาแค่ไม่เห็นทั้งแก่และอะไรแล้วอาจจะกลับมาทำไมถ้าไม่ใช่ความดี
แล้วตอนนี้ไม่มีร้องเพลงพี่เสกแบบจะมาไลฟ์ทุกคนรอฟังเพลง
อ๋อกำลังค่ะกำลังเซตวางแผนก็อยู่เพราะว่าถ้าจะออกมาไลฟ์เนี่ย มัน คือถ้ามันเหมือนกับคือที่เรา โปรโมทไปไว้คือ full band เข้าใจปะ
อ๋อ
มันไม่ใช่แบบอะคูสเอ้ยเล่นกีตาร์ตัวเดียวเหมือนที่ผ่านมาไง มันก็เลยต้องวางแผนหน่อยแต่ว่าโควิดมันให้เล่นเมื่อไหร่เนี่ยคอนเสิร์ตเนี่ย
อืม
หายไป15 ล้านแล้วเนี่ย
อืมอืม
15 ล้านเลย
แล้วเนี่ยใครจะชดใช้เยียวยาเนี่ยนายกที่ไหน ไปเรื่อยแล้วกู
อันนี้คือโดนยกเลิกไปเยอะใช่ไหมคะ
นายกไปหนึ่ง นายกไปหนึ่ง
ก็ 15 ล้านอ่ะ แล้วคราวนี้ทำไงเอาอะไรกินขอยืมหน่อยนี่จักรีน
หาหนูต้องยืมพี่เออ
อืม อย่างตอนนี้เขาเริ่ม ผ่อนคลายแล้วบางจังหวัดก็เล่นได้มันมีติดต่อเข้ามาไหมครับ
นี่แหมพี่อย่าให้พี่พูดดิพี่ต้องกินเงียบๆ
อ้าว พี่การมันย้อนแย้งกับเมื่อกี้นะ
ไม่พูดหรอก อะไรนะ
มันย้อนแย้งเมื่อกี้ที่เราบอกไม่มีงาน
ก็ไม่แหละก็อย่ามาถามดิ
อ่ะแต่ว่าก็ตอนนี้ชีวิตก็ happy แล้วอาการพี่เสกเป็นไงบ้างคะที่แบบไม่สบายแต่นี่ดีขึ้นไหมเอ่ย
ก็ดีขึ้นเรื่อย
ค่ะ
ยังต้องไปหาหมออะไรเช็คอะไรไหมคะ
ๆนะ หา ปกติเดือนละครั้ง
ค่ะ
ต้องทานยาอะไร
ทานยาหมอจัด
ก่อนหน้านี้แกเป็นกังวลว่าแกไม่หายอะไรเงี้ยจริงๆแกดีขึ้นไหมแบบ
ก็บางทีกันก็ดุบ้างว่า อะไรเงี้ย ตอนหลังมาตอนแรกตอนนั้นชอบ นอย มันไม่หายจะทรมานเงี้ย การนอนจะหลับทรมานแหละ เนี่ย ปล่อยวางนั่งสมาธิดิ
อืม
<laughs> คราวตอนแรกคือพูดดีใช่
ค่ะ
ก็คือเป็นอย่างเงี้ยพอดุครั้งนั้นดีขึ้นเลย
อืม อืม
นั่งสมาธิจริงนะ
อืม
แล้วก็นั่งได้ด้วยคันยังไม่เคยนั่งเลย
อืม
อ่า
ไม่กล้านั่งเพราะการนั่งไม่เป็น
อืม
เพราะไม่การไม่มีจิตนิ่งเพราะการสมาธิสั้น
อืม
เรื่องสาวๆอะไรก็ไม่มีแล้วใช่ไหม
ใครจะกล้าวะล่ะ
เออ เราเอาอยู่
พี่ พี่ดูไลน์เขาหรือเปล่าพี่เสก
เจ๋ไม่ใช่
ไม่ใช่ถามเพื่อชัวร์ไง
อ๋อได้เขียน
ไอเช็ค
อ๋อ
ข่าวแนวเดียวกัน
อยากมีใครก็มีเถิดคุณยังไงสมบัติทุกอย่างอยู่กับกูหมดละ เป็นชื่อกูทุกอย่าง
อ่ะแปลงกันเป็นชื่อเราหมดแล้วเหรอคะ
อืม
เอ้าเรื่องอะไรอ่ะไม่ใช่โง่นี่
บ้านนันทวันนี่ก็เป็นของเราแล้ว
เออ
ไอดอลคือธัญญาฮะ
ไอดอลคือธัญญา
บ้านนันท
เออของ
วันก็เป็นชื่อพี่การแล้ว
ไอดอลไอดอลคือธัญญาธัญเรศเลยเหรอะคะ
ใช่พี่ธัญญา
เห็นเห็นแกแบบว่าปฏิบัติการแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
อืม
ใครปฏิบัติกัน
พี่ธัญญา
พี่ธัญญาไง
อุ้ยอันนั้นเขาเหนือกว่าพี่หลายร้อยเท่าหลายล้านเท่า
อันนั้นเขาเปิดใจให้แฟนเขามี
อุ้ยอันนี้เขาเหนือชั้นที่สุดแล้วอันนี้นับถืออันนี้
แต่เราก็ไม่เป็น
บอกตรงอันนี้พูดจริงนะ
เออ
แบบว่าโหแบบ
ใจกว้าง
สุดยอดไม่ใช่ใจกว้างคือแบบว่า ความฉลาดอ่ะ
แต่เราก็ไม่เป็นสองนะครับเราก็ปราบเรียบเหมือนกัน
ไม่ ถึงจะเป็นสมมติว่าเราเป็นสองแต่ว่าสมมติว่าอันดับหนึ่ง อันดับสองอันดับสามสี่แต่อันดับหนึ่งนี่อันดับสองอยู่นี่อย่างเงี้ยแล้วก็สามสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าคือมันห่างชั้นคนละดิวิชั่น
อ๋อ
คนละดิวิชั่น
สมมติหลังจากนี้ไปพี่เสกขายดีแล้วถ้ามีสาวๆเข้ามาเกี่ยวข้องเรามีเตือนบอกสาวๆไหมครับว่าอย่ามาแตะสามีฉัน
เยี่ยว
ไม่เพราะว่า เสกเขาน่าจะคิดเองได้นะ
อืม
ไม่เห็นต้องให้ปัญหา ที่มันทำให้ชิบหายเกิดขึ้นอีก
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่จำสร้างปัญหาขึ้นมาอีกก็ มันก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วไง
อืมอ่ะสุดท้ายแล้วพอโควิดจางเราจะมีไปฮันนีมูนกันไหมครับพี่กานต์
ไม่ฮันนีมูนเขาทั้งนั้นอาจจะไปวาเลนไทน์เฉย
มีวาเลนไทน์
ว่าจะไม่ถามก็ต้องถามแหละ
ไม่บอก
วาเลนไทน์พี่ไปไหนอ่ะ
ฮะ
ไปไหนแล้ววาเลนไทน์14อ่ะ
ไม่บอก
อืม
ขออย่างเดียวจะจัดปาร์ตี้
แต่ตอนนี้นะคะ
แจงไทม์ไลน์ด้วยนะคะ
อย่าเกิน13คนนะคะ
ขออย่างเดียวแต่มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
อืม
ใคร13คน
หมายถึงห้ามเกิน 13 คน
ไม่หมายถึงว่าเขาห้ามรวมกลุ่มเกิน 13
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าเตรียมปาร์ตี้ฮาวาเลนไทน์ไว้แล้ว
ไม่มีไม่อยู่2คน3คนพ่อแม่ลูก5คน เนี่ยอย่าชอบมาหลอกถามคอนเสิร์ตโอ้ สากินเงียบๆตัดให้ด้วย
พี่การมาไลฟ์สด
โอเคขอบคุณค่ะ
อ้าวแล้ว
ไปสดไปหลายที่แล้ว
โอ้
ตัดให้ด้วยนะ
อ่ะขอบ ขอบคุณพี่การสุดสวยนะคะ พี่เล่าเหมือนเล่นตลกเลยอ่ะ